ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ไม่ว่าจะเป็นทะเล ให้เราได้เอาตาเนี่ยไปสัมผัสกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้าง อัลลอฮ์ทรงเมตตาให้ผมเนี่ยสัมผัสได้ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเรามักจะปรุงแต่งมัน โดยที่เราเข้าใจว่าถ้าปรุงแต่งแล้วมันจะอร่อยขึ้น ถ้าปรุงแต่งแล้วมันจะดีกว่าเดิม แต่สุดท้ายเนี่ยในยามที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาให้เราได้เกิดความตกผลึกทางความคิด เราจะมองเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอัลลอฮ์นั้นทรงเมตตาและรักเราแค่ไหน เรื่องของการอ่านอัลกุรอานเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับดวงตาสำหรับปากของเราลิ้นของเราและสำหรับหูของเรา แต่เราอยากจะมองในเรื่องอื่นด้วย ถ้าเราเอาไว้ใช้กับการมองสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งที่ทำให้ตาเนี่ยมีความสุขที่สุดจากการมอง แต่คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าในทุกๆวันหยุดที่มีการหยุดยาว หรือบ้านที่เราสร้างเนี่ยเรามักจะหาต้นไม้เข้ามาประดับ หรือมีระเบียงบ้านขึ้นมาเพื่อให้มองเห็นต้นไม้ก็ยังดี แม้กระทั่งคอนโดมิเนียมต่างๆ ที่มีการสร้างก็จะพยายามปลูกต้นไม้ แต่ว่าต้องยอมรับความจริงว่า สิ่งที่ดวงตามองแล้วสบายที่สุดคือธรรมชาติที่อัลลอฮ์ได้สร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ไม่ว่าจะเป็นทะเล ให้เราได้เอาตาเนี่ยไปสัมผัสกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้าง สบายตา มีความสุขที่ได้เห็นธรรมชาติที่อัลลอฮ์ได้สรรสร้าง เห็นแล้วเบาตารู้สึกสบายใจ